สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสวัสดีท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมได้พาทุกท่านมาเที่ยวที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศรับชมบรรยากาศ นั่งเรือเที่ยวคลองช้อปปิ้งตามอัธยาศัยนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เยอะมากครับผม วันนี้ผมมีโอกาสได้พาคุณเจ้านายนะครับ มานั่งเรือเที่ยวคลองดำเนินสะดวกนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสเก็บบรรยากาศ เก็บภาพสวยๆ เก็บภาพดีๆ เก็บภาพนักท่องเที่ยวนั่งเรือพาย นั่งเรือยนต์เที่ยวคลองดำเนินสะดวกนะครับ ณ ขณะนี้นะครับ ตอน ตอนนี้เรานั่งเรือไปสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างสองฝากฝั่งของคลองนะครับ จะเป็นคลองเล็กๆนะครับ มีร้านค้าตั้งขายเรียงรายเป็นระยะระยะนะครับ สองฝั่งฝากฝั่งของคลองก็จะมีสวนกล้วย สวน สวนมะม่วงนะครับ สวนมะพร้าว เยอะแยะมากมายนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากครับผม อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มานั่งเรือเที่ยวคลองที่ดำเนินสะดวกนะครับ เก็บบรรยากาศสวยๆ เก็บบรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้เจ้านายผมแฮปปี้มากครับผม ณ ช่วงขณะนี้เรานั่งเรือระหว่างคลองเล็กๆนะครับ ก่อนที่จะไปถึงตลาดดำเนินสะดวกก็จะผ่านประมาณนี้ครับ หมู่บ้านผ่านบ้านเรือนของประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในละแวกนี้นะครับ กิจกรรมการสัญจรวิถีชีวิตของผู้คนที่พักอาศัยอยู่ละแวกนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใช้เรือเป็นยานพาหนะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ละแวกนี้ก็จะติดแม่น้ำทุกบ้านหลังคาเรือนก็จะมีเรือทุก น่าจะทุกบ้านก็ว่าได้นะครับ นี่ครับร้านค้าร้านขายก็จะมีประมาณนี้ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ โดยเฉพาะไอศครีมกะทิไอศครีมมะพร้าวสด อร่อยมากครับที่นี่ นี่ครับ นักท่องเที่ยวน่าจะเป็นคนจีน นี่ครับ ไอศครีมอร่อยครับ แนะนำเลยครับผม พอเรานั่งเรือสักพักหนึ่งนะครับ เราจะเห็นเรือที่บริการนักท่องเที่ยวหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนฝรั่งต่างชาติ เยอะมากครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกมากครับผม นี่ครับ นั่งเรือพายก็บรรยากาศก็สวยงามครับผม นี่ครับ ร้านค้าร้านขายของฝากโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับผมร้าน ครับ วันนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำเยอะครับวันนี้ น้ำใสครับ น้ำสะอาดมาก
Okay. Okay, اینجا رو می‌کنم. Anyway, باشه، bye. Coconut ice cream.
You want some?
Is it good?
และแล้วเราก็มาถึงร้านไอศครีมมะพร้าวนะครับ ไอศครีมวุ้นมะพร้าวนะครับ เราก็จอดซื้อ เราก็จอดชิมไอศครีมวุ้นมะพร้าวนะครับ เห็นว่ากันว่านะครับ ร้านนี้อร่อยและบริการดีนะครับผม เจ้านายเลี้ยงเหมือนเดิมครับผม ร้านนี้ไอศครีมวุ้นมะพร้าวบริการดีนะครับ เจ้านายเลี้ยงทั้งผมและเลี้ยงทั้งพี่คนที่ขับเรือบริการนะครับ เจ้านายวันนี้ใจดีมากครับผม นี่ครับ สองฝากฝั่งก็จะมีนักท่องเที่ยวหลากหลายนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้ครับ พอเราจอดเรือที่ตามมาเขาก็สวนไปนะครับณจุดตรงนี้จะเป็นคลองเล็กๆนะครับ ซึ่งใกล้ที่จะถึงในตัวตลาดหลักตลาดใหญ่แล้วนะครับ คาดว่าน่าจะประมาณสักสักพักครับ ก็จะถึงตลาดใหญ่ ไป ณ ตอนนี้เรา enjoy เรา
من
ชิมไอศครีมมะพร้าว ไอศครีมวุ้นมะพร้าวนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นแม่น้ำ แม่น้ำแม่กลองนะครับ แม่น้ำสายหลักที่ผู้คนสัญจรนะครับ ด้านหน้าไกลๆฝั่งโน้นก็จะเป็นทางเข้าตลาด
این main canal
น้ำดำเนินสะดวกนะครับ
سی و دو کیلومتر
เป็นตลาดหลักตลาดใหญ่นะครับ
ocean راه داره.
นะครับ บรรยากาศสองฝากฝั่งก็จะแบบนี้ครับ
ใช่ไหม
สวยงามครับผม บรรยากาศครึกครื้นทุกวันนะครับ นี่นะครับ เรากำลังต่อแถวต่อคิวเพื่อที่จะเข้าในตัวตลาดน้ำดำเนินสะดวกจริงๆนะครับ
So what's a good price for one of those?
เราไปดูกันนะว่าวันนี้ในตัวตลาดน้ำดำเนินสะดวกจะมีนักท่องเที่ยวมากน้อยเพียงใดนะครับ ไปเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะมีป้ายบอกราคาชัดเจนนะครับว่า
สงสารแต่คน พายเรือเนาะ
ราคาค่าเรือเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับผม
คือบางที
นี่ครับ
เรา
พอเรามาถึง
เรือเครื่องมันใหญ่กว่าเนาะพี่เนาะ
ณ จุดจุดนี้นะครับ เรือที่ผมนั่งอยู่นะเป็นเรือเครื่องนะครับ
نه دست نذار اینجا.
เรือยนต์นะครับ แต่พอมาถึงณจุดตรงนี้นะครับ
خانم سرباز شما نمی‌فهمی ها.
เรือทุกประเภทห้ามติดเครื่องนะครับ เป็นการลดมลพิษ ลดเสียง ลดเสียงรบกวนนะครับ เพื่อให้บรรยากาศที่ไม่ไม่เป็นมลพิษนะครับ ประมาณนี้นะครับผม
الو.
เรือทุกลำนะครับก็จะใช้พายนะครับ
نگاه کنید اینجا نگاه کنید.
เรือก็จะแน่นคับคั่ง
اینجا floating market ه.
สองฝากฝั่งก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
خب قایق اومدیم اینجا اصلا دیدنیه.
หนาแน่นเต็มครับตลอดทุกช่วงเวลานะครับ
نگاه کنید
ณ จุดจุดนี้นะครับผม
نگاه کنید صبر کنید. اینجا ترافیک یه ذره و اینجا بزرگترین float floating market، یعنی با قایق میان خرید. آره قلابی داره می‌خوای؟
ร้านขายของฝาก ร้านขายกับคงกับข้าว ร้านขายไอศกรีมนะครับ
ببین ببین نگاه کنید چقدر بامزه است اینجا.
ประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับในโซนฝั่งด้านซ้ายมือ ลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ ที่รอเพื่อที่จะลงเรือเที่ยวคลองเที่ยวตลาดน้ำนะครับ ก็จะรอเป็นคิวเป็นแถวประมาณนี้แหละครับ เจ้านายผมแฮปปี้มากครับ ตื่นเต้น
هزار بات ما خریدیم پانصد.
ถ่ายรูปถ่ายภาพใหญ่เลยครับผม นี่ครับบรรยากาศเรือทุกลำก็จะใช้วิธีการพายแบบนี้ทุกลำนะครับ
با اصلا من اصلا یه
ห้ามติดเครื่องนะครับ ถ้า
فیلم ها می‌بینی
เรือลำไหนติดเครื่องนะครับ ก็จะมีกล้องวงจรปิด เขาจะก็จะปรับเรียกไปเสียค่าปรับที่สน.ที่การท่านะครับ ที่ดำเนินสะดวกแห่งนี้นะครับ เขาเข้มงวดในการ ในการใช้เครื่องยนต์มากนะครับ ณ บริเวณตลาดแห่งนี้นะครับผม
دستتو نذار بیرون.
อันนี้ผมรับข้อมูลจากพี่คนขับเรือที่ให้บริการผมณวันนี้นะครับผม ทุกลำก็จะใช้วิธีในการพายเอานะครับ พอเวลาที่เราเข้ามาในตัวตลาดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับพี่น้อง นี่ครับ สองฝากฝั่งก็จะมีต่างชาติเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้หนาแน่นครับ สังเกตด้วยตาเปล่าก็คือเต็มพื้นที่นะครับ ทุกลำมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติล้วนๆครับผม นี่ครับ พอเราเข้ามาสักพักหนึ่งนะครับ ว้าว งูเหลือมงูหลามครับผม ใหญ่มาก ว้าย
اینا رو اینو این گردن اینم هست.
ดูครับพี่น้อง อืม
اینجا رو بچه ها، اینجا رو رفتیم تو تونل.
นี่ครับ แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้เลยครับผม เรือติดหนาแน่นมากๆครับ ณ จุดๆนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ จุดเมนของตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ ซึ่งมีร้านค้าร้านขาย ซึ่งขายของฝาก ขายของแฮนด์เมด ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ สองฝากฝั่งของคลองนะครับ
ببین هزار بات per boat per hour.
Which one?
Ah, that is that is
นี่ครับไฮไลท์ของตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็จะประมาณนี้นะครับ
اینا یک ساعت، اینا واسه یه ساعت تقریبا پنجاه و هفت دلار گرفتن
ถ้าท่านใดสนใจอยาก
boat رو داشته باشی.
มาเที่ยวมาลงเรือมารับ บรรยากาศ
آره چهار نفری، نه پنج نفری، چون رانندمون هم هست.
ของตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็เรียนเชิญนะครับ หรือว่าถ้าสนใจ
نگاه کن اینجا رو، اینجا رو، اینجا رو.
ในการบริการในการขับรถ ก็เชิญติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับผม แอดมินก็ขับรถบริการเช่นกันนะครับ
چه؟
บริการทุก
چی بگیره؟
คนทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับผม
چقدر بود اصلا جای راه رفتن نیست، یعنی جای هیچی نیست. آره خب بعضی می‌ذارن تک و توک. نگاه کن نشه رو نگاه کن.
นี่ครับ โอ้โห เนืองแน่นครับ หนาแน่นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับผม เยอะแยะมากมายนะ ครับ
اینجا الان ساعت
ไม่รู้จะเอาคำไหนมา บรรยากาศ
ده و پنج دقیقه صبح.
ไม่รู้จะเอาคำไหนมาบรรยากาศบรรยายให้
حالا یه ساعت و نیم دیگه ما داریم میریم یه جایی که قطار از وسط market میاد رد میشه، همه چیزا رو جمع می‌کنن، قطار میاد رد میشه از وسط market.
ทุกท่านได้ เห็นภาพนะ ครับ เพียงแต่ว่าทุก ท่าน ต้องมา รับชม ด้วยตัวเองนะครับ ถึงจะได้รับ
خب
บรรยากาศที่
حالا دوباره اونم من تو فیلم ها دیدم، حالا من بهتون زنگ می‌زنم اگه بیاد یه ساعت دیگه.
ตื่นตาตื่นใจแบบนี้นะ ครับผม ผมก็มาเที่ยวมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
آره.
บ่อยมากครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ลงเรือมาหรอกครับ
مرسی.
ผมแค่มา
بابا ما فقط ما اینجا اینجا دیدیم تا.
ส่งที่ท่าเรือผมก็พักผ่อนผม แต่ วันนี้
خب پس بریم، من یه ساعت دیگه بهتون زنگ می‌زنم.
เจ้า นาย อยากให้มาเป็นเพื่อนอยากให้มาด้วยนะครับผมผมก็เลยลงเรือมากับเจ้านายด้วยครับ
چی؟ تایلنده؟
ด้านขวามือของเราก็จะเป็นร้านกับข้าวนะครับ ส- สามารถสั่งกินบนเรือได้นะครับ ช่วงระหว่าง
Water
เรือติด
I okay.
ก็สามารถสั่งได้นะครับ
باشه پس
ไม่ว่าจะ เป็น
یه ساعت میریم شما زنگ.
ตามสั่ง ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย ไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่นนู่นนี่นั่น บริการดีทุกร้านนะครับ ที่ตลาดน้ำแห่งนี้นะครับ
How much? Which one? بچه‌ها دستاتون رو لبه boat بذارین رفته.
ตอนนี้ผม
อ๋อ ครับ
ค่อยจนมันก็มาโตขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เลย
อ๋อ อ๋อแต่
เยอะๆมาโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วหลังป่ามาอยู่
อา
แต่มันไม่ไหวก็อะไรก็สามารถปิดได้
อืม
ทุกวันนี้คนจากบ้าน
ด้วยเหรอครับ?
เครื่องผม ผมไม่ค่อยมีควันก็เงียบ
อ๋อ
ร้านผม
อ๋อ
ดีเซลสตาร์ทเองควันรู้ก็เลย
ควันบุ่มเลย
และแล้วเราก็ผ่านตัวเมนตลาด ตัวตลาดหลักตลาดใหญ่ของตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ นี่ครับ ร้านค้าร้านขายเยอะแยะมากมายนะครับ สองฝั่งของคลอง
Come back this way or no?
นะครับ นี่ครับบรรยากาศ สุดยอดมากครับผม
What did she say?
ฮะ
เรือก็เยอะแยะ ลูกค้าก็เยอะ ต่างชาติก็เยอะครับผม
Yeah, in front of us so many of the
Okay.
yeah.
กลางนี่ในร้าน
ครับ ครับ
เด่นๆก็สองสามบาท
ร้านค้า ร้านขาย ของฝาก ของกิน ของใช้ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
They happening.
ให้ทุกท่านได้เลือกจับจ่ายใช้สอยนะครับผม
چرا؟
เยอะอยู่
You know, Buddha is, they said to buy Buddha, no big belly.
อ๋อ
ยิงหมดแล้วไม่เดี๋ยวไม่ได้เลย
อืม
ไปจ่อเลย Coconut อ่ะ the high side
From China, huh?
The low side ยัง Portuguese ก็คือ jackfruit อ่ะ
Yep.
หลังจากที่เรานั่งเรือเที่ยวคลองชมบรรยากาศสองฝากฝั่งของตลาดน้ำดำเนินสะดวกมาสักพักหนึ่งนะครับ วันนี้ผมต้องกล่าวคำลากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อีซูซุมอเตอร์วอเตอร์โบ๊ทอีซูซุมอเตอร์โตโยต้ามอเตอร์แล้วก็
วันนี้ขอตัว ทำงานแล้วนะครับ เจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะครับ
เนี่ย
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ
เมดี้
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความเจริญ
สโลสโลนะอยู่ว่าซัมติงแ
ขอให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความสบายยิ่งยิ่งนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดขอให้ทุกท่านสมความปรารถนานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Khuninn Family ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ